เคล็ดลับดูแลผิวให้สวยใสด้วยวิธีธรรมชาติกับ Teacher mom Channel สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Teacher mom Channel วันนี้มีสูตรผิวสวย สูตรขมิ้นสด ดินสอพอง และมะนาว มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สำหรับสูตรนี้ช่วยให้ผิวหน้าผ่องใส เนียนเรียบ อ่อนเยาว์ สิวยุบเร็ว ขมิ้น สมุนไพรไทยที่ถูกใช้เป็นเครื่องประทินผิว เพื่อบำรุงรักษาผิวมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเฉพาะขมิ้นชันที่ได้รับความนิยมในการนำมาพอกหน้า เพื่อคืนความนุ่มชุ่มชื่นให้กับผิวหน้า ที่สำคัญยังมีความปลอดภัยสูง เนื่องจากขมิ้นเป็นพืชสมุนไพรจากธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีเจือปน สำหรับสูตรพอกหน้าใสด้วยขมิ้น ดินสอพอง และมะนาว สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้ สิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง ขมิ้นสด เล็กน้อย สอง ดินสอพอง สามเม็ด สาม น้ำมะนาว หนึ่งผล นำขมิ้นมาล้างน้ำให้สะอาด ปอกเปลือกออก แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำขมิ้นที่หั่นแล้วมาปั่นรวมกันกับดินสอพอง และน้ำมะนาว ปั่นจนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน จะได้เนื้อครีมเข้มข้น จากนั้นล้างหน้าให้สะอาด นำครีมที่ได้มาพอกทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาด อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้ง ควรทำประจำและสม่ำเสมอ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง จะช่วยให้เห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้น เป็นอย่างไรบ้างคะ สำหรับสูตรผิวสวยใส สูตรขมิ้นสด ดินสอพองมะนาว ทำง่ายๆ เพื่อนๆอย่าลืมนำไปทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ